สวัสดีค่ะทุกคน ใครจะรู้ว่ามาฮ่องกงแล้วมีสวนน้ำน่าเล่นขนาดนี้ วันนี้เราจะไปเที่ยว Water World สวนน้ำที่อยู่ติดกับ Ocean Park ค่ะ การเดินทางมาก็ไม่ยาก นั่ง MTR ลงสถานี Ocean Park เลี้ยวขวาตรงทางเชื่อม ลงบันไดเลื่อนจะมีรถ shuttle bus หน้าตาแบบนี้บริการรับส่งฟรี พอเข้ามาเราก็มาฝากกระเป๋าที่ล็อกเกอร์กันก่อนเลย ล็อกเกอร์มี 3 ขนาดเล็กกลางใหญ่ ใครสะดวกแบบไหนก็เลือกตามไซส์ได้เลยค่ะ เปลี่ยนชุดแล้วปะลุยกัน ที่เห็นสวยๆอยู่นี่เรียก Rainbow Rush สไลเดอร์สายรุ้ง8สี อยู่โซนกลางแจ้ง ไม่ใช่แค่หวาดเสียวสุดๆ แต่วิวก็สวยสุดๆ เช่นกัน เล่นกี่รอบก็ยังติดใจ เพราะเราแข่งกันสไลด์ลงมาเนี่ยแหละ ที่นี่สวนน้ำขนาดใหญ่ที่มีสไลเดอร์ให้เราเลือกเล่นเยอะมาก อย่างอันนี้ Sky High Fall สไลด์ขึ้นไปสูงสูงและก็ดิ่งลงมาให้เราเสียวท้องกันแบบวูบวาบวูบวาบต่อกันเลยกับ Cavern Chase ล่องแพสีเหลืองขนาดใหญ่คดเคี้ยวเลี้ยวรถไปตามอุโมงค์ เครื่องเล่นนี้เหมาะที่จะมากับเพื่อนๆ หรือครอบครัวที่มีสมาชิก 3-4 คนขึ้นไป ถ้าได้ยินเสียงกรี๊ดก็ไม่ต้องตกใจนะ เพราะมันสนุกสุดๆไปเลย กรี๊ดกันจนเจ็บคอ ขอมานั่งพักบนห่วงยาง นั่งนับถอยหลังปล่อยคลื่นทะเลที่เรียกว่า Big Wave Bay ซึ่งเขาจะปล่อยคลื่นมาเป็นรอบๆ คลื่นก็จะมีเบาๆ ชิลๆ และค่อยๆ แรงไปตาม step แต่ก็ไม่ได้แรงมาก ไม่อันตราย ที่นี่เขาจะมีlifeguard คอยดูแลอยู่ทุกจุด อ้อลืมบอกไป ที่นี่เป็นสวนน้ำปรับอุณหภูมินะ มาฤดูไหนก็ยังเล่นน้ำได้สนุก เด็กเล่นได้ ผู้ใหญ่เล่นดีป้าไก่นั่งโต้คลื่นสนุกสุดๆอะ และเขาก็ยังมีห่วงยางให้บริการแทบทุกจุดนะคะ แบบไม่อั้นด้วย ดูจากลุงเด้งสิ เราเปลี่ยนโซนมาล่องห่วงยางกันต่อที่สระน้ำวน Lazy Cruise ปล่อยจอยล่องลอยไปกับบรรยากาศรอบๆ แบบชิล ล่องไหลผ่านม่านน้ำที่เขาปล่อยลงมาผ่อนคลายสุดๆ ซึ่งเขาจำลองสีโซนที่แตกต่างตามฤดูกาลในสระนี้ค่ะ ถึงเวลาเอาใจน้องๆ หนูๆ กันบ้างกับโซน Whisker Splash มีทั้งอุโมงค์น้ำ น้ำตก สไลเดอร์ แต่เอ๊ะ ดูเหมือนป้าไก่จะชอบโซนนี้เป็นพิเศษนะ สไลเดอร์สำหรับเด็กที่โตมาหน่อยในโซน indoor ก็มีให้เล่นนะคะ ว่าแล้วลุงเด้งก็ขอเล่นโชว์น้องๆ สักหน่อย ส่วนใครที่อยากเล่นเซิร์ฟ แต่ไม่กล้าเล่นที่ทะเลจริง ที่นี่เขาจำลองการเล่นเซิร์ฟในพื้นที่ร่ม พร้อมครูฝึกสอนแบบถูกวิธีและปลอดภัย
หลังจากที่เราเล่นเครื่องเล่นกันมาแบบสักพักใหญ่แล้วนะตอนนี้ก็แวะมาหาอะไรทานกันก่อนค่ะ
ครับ พลังงานหมดแล้วครับ เราต้องเติมนะฮะ
ก็จะมี 2 อย่างที่สั่งวันนี้นะคะ ก็คือไก่ทอดอันนี้นะคะ จะเป็น drumstick นะคะ ทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ อยู่ที่ 56 เหรียญค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตัวเบอริโต้นะคะ จะอยู่ที่ 80 เหรียญค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าเป็น beef หรือเป็น chicken นะคะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้มี combo set ด้วยนะคะ เพิ่ม 26 เหรียญนะคะ ก็จะได้เฟรนช์ฟรายกับไอติม Häagen-Dazs ค่ะ
แล้วก็เล่นน้ำด้วย
ใช่ค่ะ
นี่นะน้ำก็เซ็กซี่มากนะครับอันนี้เป็นรูปนี่ครับนี่เป็นรูป
ใส่บิกินี่แบบว่า
น้องสาวเซ็กซี่มากๆเลยนะครับอันนี้เป็นไก่ทอดนะครับแล้วเราก็จะมาบีบมายองเนสนี่ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ลุงเด้งชอบมายองเนสอ่ะชิมครับ โอ้ยอร่อยมาก
Tomato sauce นะคะ
อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายนี่แบบมันๆทอดนะครับมาแบบนี้เลย จะบอกว่าทุกอย่างนี่ทอดใหม่หมดเลยนะครับอันนี้คือโบริโต้ครับเป็นโบริโต้ไก่นะครับชิ้นใหญ่ทีเดียวนะครับ
ก็มาง่ายๆนะคะ Water World นี่อยู่ติดกับ Ocean Park ค่ะ วิธีการเดินทางก็เหมือนกับมา Ocean Park เลย จะบอกว่าวันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ลุงเด้งป้าไก่ได้มาเล่นเครื่องเล่นแบบจริงๆจังๆนะเพราะปกติมาแต่ Ocean Park ไม่เคยมาที่ Water World เลยค่ะ
ครับ
ก็สนุกดีเนาะ ก็เดี๋ยวเราทานเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาดูบรรยากาศแถวนี้อีกสักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็กลับแล้วล่ะ
ทุกคนคะ ก่อนที่เราจะกลับขอแวะมาดูของที่ Treasure Reef Shop กันหน่อยค่ะ มีทั้งเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำกระเป๋า รองเท้า และอุปกรณ์ว่ายน้ำแบบครบครัน หรือใครอยากจะซื้อของที่ระลึกไปฝากที่บ้าน ก็มีขายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมตัวกลับบ้านกันก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ